โอ้เต็มเต็มครกสวัสดีจ้าแม่น้องหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ามื้อนี้แม่น้องหอมสิพามาอั่นซุปหน่อไม้เนาะจ้าเนาะพี่น้องซุปหน่อไม้อั่นหน่อไม้ที่เฮาเคี่ยนไว้แล้วเฮาก็มาต้มต้มใส่ยะนางยะนางนี่ก็ได้คั้นไว้แล้วจ้าอันนี้คือน้ำยะนางเนาะจ้าเนาะน้ำยะนางที่เฮาคั้นไว้แล้วเฮาก็เอามาอั่นเทลงไปเลยจ้าเทไปให้เบิดเลยนี่เฮาก็สิเฮ็ดให้มันร้อนก่อนก็จั่งสิเอามาซุปทีหลังพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อมาเบิ่งกัน
สวัสดีจ้า อ่ะจั่งไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปจ้า
จ้าพี่น้องหน่อไม้ก็ต้มสุกแล้วเนาะจ้าเนาะต้มใส่ยะนางสุกเรียบร้อยแล้วเบิ่งแหน่เราก็สิเอาเอาใส่อั่นครกเด้อบาดนี้ครกนี่น้ำยะนางเอาใส่จักหน่อยเพราะว่ามันสิได้อุจุบ่ทันเอาถิ้มเดะสิใส่จักหน่อยอยู่สิได้อุจุเวลาเราตำเราหยังหั้นเนาะมีน้ำยะนางแล้วก็อั่นบักพริกพริกผงพริกอั่นที่เราปิ้งว่าหั้นย่างว่าหั้นหอมห่วยๆอันนี้บักพริกนี่บ่ได้บ่ได้คั่วไว้เดะมันสิบ่หอมแล้วก็ข้าวคั่วคั่วหลายเติบเนาะเอ๊ะมันสิมีสองกระปุกเอากระปุกนี้มันก็เด้อโอ้กระปุกนี้ผ่าน
อืมข้าวคั่วละ หอมหอมพริกที่จี้แล้วมาตำเองอีกแล้ว
พวกนี้ก็สิ อืม แม่นแล้วก็
หอมขนาด
ขาดบ่ได้คืออูมามิอูมามินี่ก็ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะ
แม่น
บักพริกนี่ถ้าบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายถ้ามักเผ็ดเดี๋ยวจั่งใส่อีกก็ได้แล้วก็น้ำปลาน้ำปลาน้ำปลาลางคนเขาก็ใส่ปลาแดกเดะลางคนก็บ่ใส่เดะ
อืมลางคนก็สิเหยาะปลาแดกใส่นิดหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวแม่น แม่นจ้ะเป็นตาแซ่บบ่ล่ะอั่นย้านบ่พอข้าวคั่วอยู่เดี๋ยวสิได้เอาข้าวคั่วใส่อีกจักหน่อยอยู่แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือผักหอมต่างต่างหอมเปรย์หอมซีอยู่ในนี้เนาะจ้ะเนาะใส่ลงไปพี่น้องหอมข้าวคั่วเนาะ
อืมหอมข้าวคั่วหอมพริกเนาะโอ้แบ็กกราวนด์นี่ตลอดเด้อจ้าเวลาเฮ็ดกับข้าว
ไก่หลายไก่ ไก่หลายเด้อจ้ะ <laughs> แม่นไก่หลายอยู่นี่อืมเป็นเป็นบ่พอข้าวคั่วปานใดเนาะเดี๋ยวเอาข้าวคั่วใส่อีกจักหน่อยก่อนอืมใส่เบิดก็ได้เดะบ่เป็นหยังใส่เบิดโลดเนาะบ่เป็นหยังใส่เบิดโลด
ขออภัยหลายๆ มันจั่งสิออกรั่วๆนิดหนึ่ง
อืมแม่น อันนี้ก็บ่เผ็ดปานใดเราก็เติมบักพริกใส่อีกได้ เป็นตาแซ่บเดะล่ะหอมเนาะ
หอม ไผมักจั่งใดก็ปรุงตามใจชอบนั่นล่ะเนาะจ้าพี่น้องมัก
แม่นเด้อพี่น้องขออนุญาตใช้มือเด้อจ้า
มักเผ็ดก็ใส่เผ็ด
อืม
แต่ว่าตากล้องบ่สันทัดเผ็ดปานใดจ้าแม่น้องหอมก็เลยบ่ใส่เผ็ด
อืม อืม แซ่บอยู่ อืม
แซ่บแม่นบ่จ้า
แซ่บอยู่จ้ะ หั้นบ่เผ็ดปานใด เอาเนาะ พอแล้วล่ะส่ำนี้
จ้า
โอ้ เต็ม เต็มครก แนวกินก็แล้วล่ะจ้าพี่น้องมา มากินนำกันซุป ซุป อั่น หน่อไม้เนาะ อืม แซ่บ มันมันก็มีกุ้งนำ กุ้ง กุ้งฝอย กุ้งทอดมาว่าหั้น มันกับแซ่บ
วันนี้ตากล้องก็กินกับแม่น้องข้าวหอมอีกเด้อจ้า ใส่ลองชิมเบิ่งดู
แซ่บบ่มีอันพอ แซ่บหลาย
ซุปหน่อไม้ อู้ กินคำใหญ่ๆเลยนี่จ้า ของโปรดตากล้องเลยนี่หน่อไม้ อืม แซ่บ
แซ่บบ่
แซ่บคือเก่าแม่น้องข้าวหอม แกงก็แซ่บ อั่น ซุปก็แซ่บ หวานหน่อไม้เนาะ
อืม
แบบว่าหน่อไม้สดน่ะนะเนาะ ที่เรา อั่น เฮ็ดไว้นะ แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง กินกับผักชีลาวเนาะ อืม
คือลาวเขาก็จอง
อืม ลืมบอกพี่น้องว่าผักเรามีหยังกับแหน่เนาะแม่น้องข้าวหอม
มีอยู่บ่แพ้มาบ่าวแป้งกินข้าว
แต่ว่าหั้น ถ้า อั่น กินซุปหน่อไม้มันต้องกินกับ อั่น ข้าวเหนียวเดะเนาะ
แซ่บ
นี่ตากล้อง อั่น
มันก็กุ้งแห้งแซ่บ
ข้าวเหนียวมาให้อีสาน อ๋อ ไว้หั้นเลย มีข้าวเจ้าอยู่เดี๋ยวข้อยจั่งสิลองชิมเบิ่งก็ได้ ว่าถ้ากินข้าวเหนียวหลายลางเทื่อก็
แซ่บเนาะเนาะ
ย่อยยากนะ แม่นแซ่บแม่น้องหอมแซ่บอยู่
อืม
อืม
อืม บ่คิดว่าสิแซ่บปานนี้ บ่คิดว่าเจ้าของเฮ็ดแนวกินแซ่บปานนี้นำ
กินทั้งต้มมาม่ากินทั้งกับข้าวเลยนี่จ้ะพี่น้อง
อืม อืม ผัก
อืม ผัก แม่น เหล้าใส่เลยจ้ะนี่ รากก็แล้วแต่ตามใจเลยจ้ะ สิเอาออกหรือบ่เอาออกก็
กินได้
เนาะ
กินก็มี
ทอดไข่ก็มีเด้อจ้ะเครื่องเคียงเรามื้อนี้ นี่บ่ทันได้ออกจากตลับทอดไข่ อ่า ปิ้งเครื่องในเนาะนี่ ปิ้งเครื่องในกินกับ
อืม ปลาหวาน
ปลาหวาน
แต่ว่าเมนูเด็ดมื้อนี้คือพระเอกก็คือซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้เราแซ่บอีหลี
ใส่กุ้ง กุ้งฝอย กุ้งน้อยกินกับ
แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเนาะจ้ะซุปหน่อไม้แซ่บแซ่บ พี่น้องก็บ่แพ้เด้อจ้ะอยู่ข้างข้างนี่เขาเจ้ากินแล้วหั้นนะ เอิ้นเขาเจ้ามาอยู่เขาเจ้าหั้นบ่กิน มันก็คุยกันอยู่
ก็ลมๆเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้อนี้เป็นลมลมแม่นอยู่จ้ะ
ลมเป็นหนาวเป็นหนาวๆจักหน่อย
นี่แม่น้องข้าวหอมทอดไข่เนี่ย อืม บ่ทันได้ชิมเบิ่งซ้ำจ้ะว่าผ่านบ่ ย้านมันเค็มหั้นนะ แต่ว่าแซ่บอีหลีซุปหน่อไม้
อืมอืมกินกับกุ้งกุ้งเต้นแฮ่งแซ่บ
บ่
ลองกินเบิ่งเด้อตากล้อง
เดี๋ยวลองชิมเบิ่งดู จักโต โอ๊ย ไก่นี่ก็บ่แพ้ คำใหญ่ใหญ่โลดจ้ะพี่น้อง แซ่บแซ่บนำกัน ซูชิ ซูชินี่วนตลอดเลย
ไปผักบัวลูกเป็นน้ำตาลไปผักบัวสูตรเฮา
เพราะว่าทุกอย่างมันสด
อืมเป็นน้ำตาล
มาเลย ใส่อั่นผักกฐินนี่ดูแม่น้องข้าวหอม ดึงได้บ่ล่ะนี่ เพราะว่าเม็ดกฐินเนี่ย กินกับแกงหน่อไม้นี่พี่น้อง กินกับซุปหน่อไม้นี่
แซ่บ
แซ่บ ของมักเลย
เป็นหนาวๆลมลมหนาวจะไม่หลายผักผักปลอดสารพิษเพราะว่าเราเราปลูกเองหมดคุอย่าง
ผักแตงก็มี เครื่องเคียงบ่แพ้จ้ะ แตงกวา
ผักเราปลูกเองมันก็เลยปลอดสารพิษเนาะ
มันหวานตัวเป็นแบบธรรมชาติ
กินกับกุ้งฝอยกุ้งเต้นเราแฮ่งแซ่บ
ลองชิมเบิ่งอีกจักโตเด้อ ตัวแรกบ่มั่นใจปานใด ว่า อั่น
อืม
เป็นจั่งใด
อืม
เดี๋ยวตากล้องลองชิมเบิ่งดูจ้ะ นี่พี่น้อง
แซ่บเนาะตากล้องเนาะ
อืม แซ่บ
ผักชีนี่ก็ผักชีเราบ่ได้ฉีดยาใช้แต่ปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็รดน้ำเท่านั้น
หอม นี่จ้ะพี่น้อง เหลาใส่เลยแบบนี้ คำใหญ่ๆเลย ถ้าอันใดที่แบบว่าโดนโดนเรากินเทื่อหนึ่งนี่แซ่บแซ่บเนาะ อันนี้ก็บ่ได้กินโดนแล้วบ่ได้กินเหิงแล้ว
เฮ็ดกินเองนำเด้บัด เนาะ อืมแบบ
เฮ็ดเองกินเองแซ่บเองปลูกเองจ้าพี่น้อง
จ้าพี่น้องคลิปสำหรับมื้อนี้เนาะจ้าเนาะ พามากินซุป หน่อไม้แซ่บๆแล้วก็ผักข้างเคียงที่ปลูกไว้จ้ะ แซ่บหลายซุปหน่อไม้บ่ได้กินหึงก็เลย เอามาซุปกินเบิ่งกินตอนเที่ยงเฮานี่ล่ะจ้ะ ก็สำหรับมื้อนี้ก็ แม่น้องข้าวหอมก็ฝากพี่น้องไว้คือเก่าแหน่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel แหน่เด้อจ้าเพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่เนาะจ้าเนาะแม่น้องหอมจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนคือเก่าเด้อจ้าเด้อลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าขอตัว
กินข้าวนำกันจ้ามากินข้าวเที่ยงนำกันจ้าพี่น้อง
ขอ ขอตัวกินข้าวก่อนกันเด้อจ้า
ไก่ก็หลายพี่น้องเอ้ยไก่หลาย